ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการช่างใจทางช่องช่างใจและ108shareนะครับ คลิปนี้จะมารีวิวปกติเราจะใช้คำว่า preview ใช่ไหม เพราะว่าเพิ่งเคยซื้อมาใช้ครั้งแรกอะไรเงี้ย เกี่ยวกับเครื่องนี้นะครับ เขาเรียกง่ายๆว่า timer นะซึ่งมันจะมี 2 แบบ มีแบบเป็นลานนะเป็นกลไกซึ่งเราก็มีนะ แต่มันอยู่อีกที่หนึ่งขี้เกียจเดินไปหรือถ่าย insert ภายหลังนะ
สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เอง ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
ครับแล้วก็แบบนี้ซึ่งแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าไฟดับก็คือยังทำงานได้แล้วก็เข้าใจว่าด้านในข้างในเนี่ยมันน่าจะมีแบตเตอรี่อยู่นะครับซึ่งใช้มาน่าจะ2 ปีแล้วนะแบตยังไม่หมดเลยอ่ะมันแอบชาร์จ ในตัวด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่คราวนี้ล่าสุดเราก็คือมี อะไรนะ เรามีเครื่อง โคมไฟดักยุงนะครับซึ่ง มันก็ค่อนข้างลำบากอยู่กับการที่จะต้องมาเปิดปิด ทุกเย็นทุกเช้าอะไรเงี้ยนะครับเรามี2เครื่องด้วยข้างนอกข้างในบ้านอะไรเงี้ยยิ่งตอนนี้หน้าหนาวขี้เกียจตื่นเช้ามาปิดนั่นนี่เปิดกลางวันมันก็เปลืองไฟโดยใช้เหตุอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยซื้อมาอีก2ตัวนะซึ่งก็คือเป็นรุ่นเดิมเลยหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าก็จะมารีวิวอย่างที่บอกนะครับว่ามันดีจริงๆแล้วก็เดี๋ยวมา แสดงให้ดูอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับว่ามันโปรแกรมยังไงนะครับมันตั้งค่าอะไรยังไงอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพราะว่าคราวนั้นก็คือเรายังงงๆนะครับแล้วคราวนี้ไอ้ตัวที่ถ่ายเปิดอะ ตัวที่ใช้งานอยู่แล้วอะ มันเป็นอะไรไม่รู้มันอ่องๆอยู่นิดนึงช่วงหนึ่งเราก็เลยมาเซตแบบมั่วๆซั่วๆซึ่ง มันก็ไม่ได้มันทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยไปดูคลิปของคนอื่นจากช่องอื่นนะครับจำไม่ได้แล้วขออภัยนะ เราก็เลยมั่นใจว่าโอเคทำเป็นแล้วแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำเพื่อตอกย้ำตัวเองนะฮะ ให้แบบจำได้นะนี่เปิดมาปุ๊บคือพร้อมใช้งาน <laughs> อ่ะแล้วก็อันนี้หมุนได้หรือเปล่า ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อ่ะวิธีการใช้งานนะครับก็คือตอนแรกจะต้องตั้งเวลาก่อนนะเราก็คือจะต้องรู้เวลาณตอนนี้ก่อนมันกี่โมงวะ <coughs> แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา คลิปนี้จะพยายามไม่ให้เห็นหน้า <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำขณะนี้เวลา 11:41 นาทีนะครับ เราก็กดปุ่มตั้งเวลากดปุ่ม clock ค้างไว้นะ แล้วก็กดตรง HOUR เนี่ยอ่านออกเสียงว่า hour hour อะไรเงี้ยนะครับ ก็กดไป กดค้างก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันเกิน แล้วก็ปุ่ม MIN ย่อมาจาก minute แปลว่านาทีนะครับ ก็กด 40 42 ไปเลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาตั้งโปรแกรมนะ ซึ่งอันเนี้ยมันตั้งได้แบบ เท่าไหร่วะ20โปรแกรม เอ้ย15 16อะไรประมาณเนี้ยคำว่าโปรแกรมก็คือ มันจะมีการ ตั้งให้เปิดปิดเวลาไหนวันไหนอย่างนี้นะครับ ซึ่งหลายคนแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีความต้องการที่แตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าส่วนตัวเรามีโปรแกรมเดียวนะครับ เราก็เลยจะ ทำยังไงต่อไป เราก็ตั้งเป็น โปรแกรมนะครับ โปรแกรมหนึ่งนี่แหละนะ เสร็จแล้วก็ตั้งเวลา โอเค อันนี้คือโปรแกรมหนึ่งนะครับ ใช้งานอยู่เนาะแล้วก็วันขึ้นมาครบก็คือให้ทำงานตามนี้ในทุกๆวันนะ ให้ on ตอน เย็นๆอ่ะ18อ่ะ18 นาฬิกาตรงนะครับ แล้วก็ต่อไปคืออะไร คือให้ off ตอน โปรแกรมหนึ่งให้ on ตอน6โมงเย็นใช่ไหมครับ ให้ off ตอน6โมงเช้าอ่ะ ก็แค่นี้ นะครับ หลังจากนั้นก็กด clock นะ อ่ะกด clock นะครับ <laughs> เมื่อกี้แอบดูเครื่องเก่าว่ามันต้องมี ไฟอะไรยังไงบ้าง เนี่ยกด clock ประมาณนี้ให้มันกลับมาดูตรงนี้ให้มันขึ้นคำว่า auto นะครับ แค่นี้แล้วก็เอาไปเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเรามาเสียบต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ that's it เนาะแล้วก็มีtrick อีกเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะประหยัดค่า timer ค่าตัวตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ คือแบบใช้ตัวเดียวแล้วก็เปิด 2 เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้อย่างที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อแบบนี้มาใช้งานได้ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ก็ทำประกันอัคคีภัยเอาไว้แล้วกัน <laughs> อะไรแบบนี้นะ ซึ่งแน่นอนทั้งสองชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ ลิงก์ของสินค้าเป็น affiliate นะครับ ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ สั่งมาใหม่อยู่นะ สั่งมาตัวใหม่อยู่ แต่ว่ามันก็หน้าตาคล้ายๆเดิมนี่แหละ ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค โอ้ ก็นี่เห็นไหม สั่งมาสองตัว นะฮะ ทำรูปปกนิดนึง Digital Timer มันชื่อ ถ่ายปกนะเนี่ย 5 4 3 2 โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์ แชร์ Subscribe ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ